ณ ป่าไผ่แห่งหนึ่ง มีต้นไผ่อ่อนน้อย ชื่อว่าน้องไผ่ อาศัยอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่มากมาย น้องไผ่มีลำต้นเรียวเล็ก สีเขียวสดใส ใบไผ่โต้แต้ไหวไปมาเวลามีลมพัด ดูเหมือนจะหักง่ายๆ ถ้าใครมาแตะต้อง รอบๆน้องไผ่มีเพื่อนต้นไม้ใหญ่หลายต้น มีท่านตะโก้ใหญ่ที่มีลำต้นโตมาก แข็งแรงมั่นคง มีป้าสนสูงใหญ่ที่เหน็บแหลม ดูแข็งแกร่งไม่เอาไหน และมีลุงยางใหญ่ที่มีราก แผ่กิ่งก้านกว้างไกล ดูแกร่งกล้าที่สุดในป่า วันหนึ่ง เพื่อนต้นไม้ใหญ่เหล่านี้เห็นน้องไผ่ไหวไปมาตามลม จึงหัวเราะเยาะ น้องไผ่ดูสิ ลมแรงนิดเดียว เธอก็โยกไปโยกมาแล้ว อ่อนแอจริงๆ ท่านตะโกพูดเสียงดัง ป้าสนสูงใหญ่พูดเสริม ใช่แล้ว ไม่เหมือนเราเลย เรายืนหยัดแข็งแกร่ง ไม่ยอมโค้งตัวให้ใคร ต่อให้ลมแรงแค่ไหนก็ไม่กลัว ลุงยางใหญ่พยักหน้าเห็นด้วย เราแข็งแกร่งที่สุดในป่านี้ มีรากลึก กิ่งก้านแข็ง จะมีอะไรมาทำอันตรายเราได้ น้องไผ่ฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจ เพราะรู้ว่าตัวเองอ่อนแอจริงๆ แต่น้องไผ่ไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยอยากแข่งขันกับใคร น้องไผ่แค่อยากอยู่อย่างสงบ โค้งตัวตามธรรมชาติ เมื่อลมมาก็โค้งไป เมื่อลมหยุดก็กลับตัวเหมือนเดิม น้องไผ่ไม่อยากต่อสู้กับใคร น้องไผ่แค่อยากอยู่ตามธรรมชาติ น้องไผ่คิดในใจ และยิ้มให้กับเพื่อนๆ ไม่โกรธแม้จะถูกเยาะเย้ย เมื่อเย็นวันนั้น ลมเสาๆพัดผ่าน น้องไผ่โค้งตัวไปมาอย่างนุ่มนวล ดูสวยงามในแสงแดดเย็น ส่วนต้นไม้ใหญ่ทั้งหลาย ยืนหยัดแข็งแกร่ง ไม่ยอมขยับแม้แต่นิดเดียว ดูเหมือนนักสู้ที่พร้อมจะสู้กับทุกสิ่ง
วันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆดำหนา ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ นกต่างๆ บินหนีกันจนหมด สัตว์ป่าต่างวิ่งหาที่หลบภัย ท้องฟ้าเริ่มลงฝนปรอยๆ และลมก็แรงขึ้นทุกทีทุกขณะ พายุใหญ่กำลังจะมาเยือนป่าไผ่แห่งนี้ ต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายเริ่มรู้สึกผิดปกติ ลมแรงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แต่พวกเขายังคงยืนหยัดแข็งแกร่ง ไม่ยอมโค้งโอนต่อพายุ เราจะไม่ยอมแพ้ ท่านตะโกตะโกนท่ามกลางเสียงลมหอน เรามีลำต้นแข็งแกร่งที่สุด จะยืนหยัดให้สุดชีวิต ป้าสนสูงใหญ่พูดด้วยเสียงดัง ใช่แล้ว เราต้องต่อสู้กับพายุ ไม่มีทางยอมแพ้ เราแข็งแกร่งกว่าลมเสียอีก ลุงยางใหญ่เหน็บรากลงดินแน่นขึ้น เราจะสู้จนลมหายใจสุดท้าย ไม่ยอมโค้งให้มัน ขณะที่ต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายตะโกนประกาศสงคราม น้องไผ่กลับนิ่งเงียบ เมื่อลมแรงมา น้องไผ่ก็โค้งตัวตามลม ลมมาทางไหน น้องไผ่ก็โค้งไปทางนั้น ไม่ขัดขวาง ไม่ต่อสู้ ไม่บังคับตัวเองให้แข็งแกร่ง พายุมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงลมหอนดังสนั่น ฝนตกกระหน่ำ แสงฟ้าแลบเป็นทอดๆ ลมพัดแรงจนต้นไม้ต่างๆ สั่นสะเทือน ท่านตะโกเริ่มส่ายไปส่ายมาแต่ยังคงต่อสู้ ไม่ เราจะไม่ยอม เสียงสายแหลงเริ่มเปล่งออกมาจากลำต้น ป้าสนสูงใหญ่เริ่มมีเสียงแตก เราต้องยืนหยัด ต้องแข็งแกร่ง แต่กิ่งไม้เริ่มหักบ้าง ลุงยางใหญ่รากเริ่มถอน เราจะสู้ต่อไป ต้องแกร่งกล้า แต่ลำต้นเริ่มเอียงเอ็นไปมา ส่วนน้องไผ่โค้งตัวไปมาตามลม ดูเหมือนจะเต้นรำกับพายุ ไม่ต่อสู้ ไม่ขัดขืน เมื่อลมแรงมาก น้องไผ่ก็โค้งให้มาก เมื่อลมแรงน้อย น้องไผ่ก็โค้งน้อยลง
พายุใหญ่มาถึงจุดแรงที่สุด ลมหอนอึ่งอ่าง เสียงดังสนั่นป่าไผ่ ฝนตกหนักราวกับใครเอาน้ำเทลงมาจากฟ้า ท่านตะโก้พยายามยืนหยัดจนสุดแรง แต่ในที่สุดก็แครกก๊อก เสียงสายแหลมดังขึ้น และท่านตะโก้ก็หักโค่นลงพื้น ป้าสนสูงใหญ่ต่อสู้จนหมดแรง แต่ก็แกรก กิ่งใหญ่หักเป็นท่อนๆ และในที่สุดก็ล้มลงไป ลุงยางใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุด สู้มานานที่สุด แต่สุดท้ายก็โครม รากถอนขาด ต้นใหญ่โค่นลงกับพื้นด้วยอาการหนัก ขณะที่ต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายหักโค่นลงทีละต้น น้องไผ่ยังคงโค้งตัวไปมาตามลม เหมือนกำลังเต้นรำกับธรรมชาติ บางครั้งโค้งจนเกือบแตะพื้น บางครั้งโค้งเฉียงข้าง แต่ไม่เคยหัก ไม่เคยล้ม พายุใหญ่พัดผ่านไปในที่สุด ท้องฟ้าเริ่มใส แสงแดดเริ่มส่องลงมา น้องไผ่ที่โค้งตัวอยู่ค่อยๆกลับตัวตรง ยืนต้นอย่างสง่างาม ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่หักโค่นล้มรอบตัว เพื่อนต้นไม้ที่เหลืออยู่พากันประหลาดใจ น้องไผ่ ทำไมเธอไม่หัก ทำไมเธอไม่ล้ม ในเมื่อเธออ่อนแอที่สุด พวกเขาถามพร้อมกัน น้องไผ่ยิ้มอย่างอ่อนโยน น้องไผ่ไม่ได้อ่อนแอ น้องไผ่แค่รู้จักยืดหยุ่น น้องไผ่ไม่ต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อพายุมา น้องไผ่โค้งตัวรับ เมื่อพายุผ่านไป น้องไผ่ก็กลับตัวตรงเหมือนเดิม น้องไผ่เข้าใจว่า บางครั้งการยืดหยุ่นแข็งแกร่งกว่าการยื่นหยัด เพื่อนต้นไม้ที่เหลืออยู่พากันพยักหน้าเข้าใจ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้กับทุกสิ่ง แต่อยู่ที่การรู้จักปรับตัว รู้จักยอมรับ รู้จักโค้งงอเมื่อจำเป็น ตั้งแต่วันนั้นมา น้องไผ่กลายเป็นครูที่ทุกคนเคารพ ใครมีปัญหาก็มาปรึกษา และน้องไผ่ก็สอนด้วยความอ่อนโยนเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการยืดหยุ่นเป็นคุณธรรมที่ทรงพลังมาก เมื่อเราเข้าใจ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ยึดติดกับความคิดเห็น และความต้องการของตัวเอง เราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ได้ดีกว่าการต่อสู้ด้วยความแข็งกระด้าง ธรรมะสอนให้เรารู้จักวิปัสสนา คือการมองเห็นความจริงของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และอุเบกขา คือความสงบใจที่ไม่ยึดติด เมื่อเราปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ เราจะมีใจที่เข้มแข็งและยืดหยุ่น เหมือนต้นไผ่ที่อ่อนโค้งแต่ไม่หัก